มันก็1 ปีนะครับที่ครูบาอาจารย์ได้มาพบกันแล้วก็ได้มีการสังสรรค์จะมีการแข่งขันกีฬารื่นเริงอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะกิจกรรมจัดงานวันครูเนี่ย
อืม
นะก็ยัง มีรูปแบบนะลักษณะไม่แตกต่างจากเดิม ซึ่ง นะคำปฏิญาณของครูในวันครูนี้ก็คือมีอยู่3ข้อนะครับ
ครับ
ก็คือข้อ1ข้าจะบำเพ็ญตนให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นครู
ครับ
นะข้อ2ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ นะ
อืม
ข้อ3ข้าจะรักษาชื่อเสียงของครู และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ครับ
นะฮะมีอยู่3ข้อซึ่ง เวลาปฏิญาณไปแล้วนะฮะก็ทุกคนก็ต้องนึกถึงคำปฏิญาณที่ให้ไว้นะฮะในวันครูนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม
เรื่องที่ผ่านมาในเรื่องของวันครูปีนี้สื่อให้ความสำคัญเรื่องวันครูเยอะมาก
วันนี้ เยอะเลยฮะผมไม่แน่ใจ
เยอะขึ้นเยอะขึ้นผมต้องได้ฟังสื่อนะฮะเยอะขึ้นแต่ละปีแต่ละปีที่มีวันครูที่วันครูเนี่ยราชการอื่นจะไม่หยุด
เยอะขึ้นเนี่ย ครับ ยกเว้นครู
ใช่ไหม ฮะไม่ยกเว้นจริงๆครูก็ไม่ได้หยุดหรอกฮะแต่
อ้าวเหรอ
นักเรียนเนี่ยไปโรงเรียนไม่ได้เพราะครูไปทำกิจกรรมวันครู
อ๋อ
นะฮะนักเรียนก็เลยหยุดเรียนไป1 วันก็สบายนักเรียนไป
อ๋อ วันนี้นี่ทางโล่งจริงนะพี่จุนนะ
นะ จะทางโล่งหน่อยนักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียน
<laughs> แล้วก็มีครูลากิจไปสองคน
ทีนี้
ครูอาคเนกับ
ไม่ได้ลานะครับ
อ๋อ
ครูสุรพล
กับครูสุรพล
จริงๆคุณสุรพลคงไปทำอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
นี่เรา ทำครูอาคเนย์นิดนึงนะครับ
ครับผม
เออเขาว่าครูเนี่ยได้อภิสิทธิ์ จากข้าราชการอื่นๆนะครับอันนี้เราพูดกันแบบภาพรวมๆนะครับ เขาว่าครูเนี่ยได้อภิสิทธิ์
เออ
มาก เดี๋ยวก็วันอะไรล่ะเปิดปิดเทอม
หมายถึงว่าเขามีวันหยุดเยอะกว่าคนอื่น
นะครับ วันหยุดเยอะแล้วก็ได้อภิสิทธิ์ได้เลย
แม่ไปบอกเมียพิสิทธิ์เนี้ย
เออ เดี๋ยวผมอาจจะใช้คำแบบ
อ๋อ
หรูหรา
นะว่ามีวันหยุดก็เยอะแล้วก็
<laughs> เออ
ได้นะคำขอโทษซ้ำระดับอะไรเนี่ยมันมีอะไรพิเศษพิเศษเยอะ
อ่า
ทั้งที่อันนี้เรื่องจริงนะก็ผมยินจะกูเลยว่าไอ้เขาเนี่ยเขาเรียนผิด เขาไปผิดเขาไปทำงานผิด
อ่าทำไมล่ะ
เพราะว่าแม่จะมาเรียนสายครูมาเป็นครูนะเขายังได้อะไรอะไรอีกเยอะแยะขอโทษซ้ำอย่างนี้ตรงเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่
เออ เออเออเออ
หลายคนต้องการอยู่
เออก็คือเหมือนกับว่า
ครับ มองดู
ความเป็นครูปัจจุบันเนี่ยมันมีสิ่งที่ทำให้ครู ได้รับ ค่าตอบแทนหรือสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรืออะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลายคนก็มองการพัฒนาว่า
มอง
อ๋อ
อาชีพครูน่าจะเป็นอาชีพทางเลือกที่ดีขึ้นในอนาคตอย่าง
ครับ
ครับเดี๋ยวผม
นี้นะ
ครับผมอธิบายอย่างนี้นะเอา
อาจารย์มองเรื่องของครูว่าไง
เป็นประเด็นประเด็นไปก่อนนะประเด็นแรกเรื่องวันหยุดนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้ปิดให้ครูนะครับเขาปิดให้นักเรียนหยุด
ครับ <laughs>
นะครับแต่ครูเนี่ยยังมาต้องทำงานตลอด
อ่า
นะต้องทำงานตลอดผมทำงานเป็นอาชีพครูเนี่ยกับคุณปริญญาเนี่ยคุณปริญญานี่จะมีวันหยุดพักผ่อน ปีหนึ่งประมาณ15 วันนะ
เขาให้ลาพักร้อนได้
ลาพักร้อนใน 15 วันแต่ครูนี่ไม่มีวันลาพักร้อนนะครับเขาไม่ให้ลาพักร้อน
ลาพักผ่อนเนี่ย 15 วัน อ้าวเหรอ
เพราะฉะนั้นผมทำงานมาได้ประมาณปีนี้เป็นปีที่จริงๆ40 ปีนะพักราชการมา40
โอ้
ปีนะไม่เคยได้ลาพักร้อนเลยและปิดเทอมก็ไม่เคยได้หยุดเลย
อืม เออ
นะฮะไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าในขณะที่ปิดเทอม นะครับนักเรียนหยุดไปเนี่ยเราก็ต้องเตรียมรับนักเรียนใหม่เตรียมสอบนักเรียนสอบเข้าทำตารางสอบ
ครับ เออ ครับ
นะฮะทำทุกอย่างเลยที่เตรียมเพื่อจะพอเปิดเทอมมาแล้วนักเรียนจะได้เรียนนะฮะรับเรียนรับลงทะเบียนเรียนรับอะไรต่ออะไรเป็นงานที่ต้องทำตลอดเลย
รับใหม่ เออ อืม
เสร็จแล้วพอเราทำตลอดจนกระทั่งเอาเปิดเทอมอีกแล้วพอเปิดเทอมอีกแล้วเราแทนที่เราจะได้ลาพักร้อนเขาบอกลาไม่ได้ลาพักร้อนไม่ได้เนื่องจากครูมีปิดเทอมแล้ว สรุปแล้วที่คุณสมชายบอกว่าครูมีวันหยุดที่มีสิทธิ์จริงๆแล้วไม่มีนะฮะไม่ทำงานนอกจากว่า
<laughs> อิจฉาใครมามั้งอาจารย์ <laughs>
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมทำงานมา40
เออ
ปีแล้วไม่ได้ค่อยได้ปิดเทอมไม่ได้หยุดเลย
เขาไม่ใช่อิจฉานะครับ
อืม
ปีนึงบางทีได้
คือ
3-4 วัน
เออ
จนช่วงสงกรานต์นั่นแหละ
เออ
ผมคนหนึ่งใกล้ชิดครูอยู่
นะฮะ
อ่าอ่าอ่ารู้เรื่อง
แต่ก็ครูก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันแต่ผมก็ยังแปลกๆอยู่ว่าเอ๊ะเขาก็ไม่มีวันหยุดแต่คนอื่นมาว่าเอ๊ะครูนี่
ใช่ไหม โอ้ทำงา นเยอะมาก
วันหยุดเยอะอะไร
เขาบอกมันดูเหมือนมันหยุดเยอะเพราะโรงเรียนหยุดผู้ปกครองก็คิดว่าครูหยุดเนี่ย
ดูเหมือนมันหยุดเยอะใช่อาจารย์ ครับ
อ่ะ
แต่จริงๆครูไม่ได้หยุด
เออ
ครูยังต้องทำงานอยู่ทีนี้
ฮะ
อันที่สองที่บอกว่าการเพิ่มวิทยาฐานะเรื่องคอซอตามเรื่องอะไรเนี่ย
เออ
ผมรับราชการมาเนี่ย40 ปีกว่าจะได้คอส3เนี่ยเป็นปีที่30 กว่าๆนะฮะ คือต้องทำผลงานทางวิชาการแล้วไปเขียนงานวิจัยหนึ่งเรื่อง
<laughs> อ่า
ครับ
นะฮะที่ใช้เวลาเขียนประมาณสัก6 เดือนได้ไหม
นะฮะ
นะครับจริงๆเรื่องที่ผมเขียน6 เดือนเนี่ยผมทำการศึกษามาว่า2 ปีนะแล้วก็มาสรุปเรื่องเนี่ย6
อืม
เดือนเพื่อส่งไปขอคศ3นะฮะก็เป็นเหมือนกับผลงานทางวิชาการที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าหน่วยงานอื่นๆเนี่ยนะครับก็มีนะถ้ามีวิชาชีพเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นเหมือนกับชำนาญการ
ครับ ครับ
พิเศษถูกไหม
อืม
เชี่ยวชาญพิเศษ นะฮะมันก็เหมือนกับอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องทำผลงานเหมือนกัน
อืม
นะฮะครูก็ต้องทำแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่ครูก็ทำกันหน้ามืดตาลายไปหมดเลยนะครับทั้งกระดาษเป็นกองๆเลยนะฮะ
เยอะ <laughs> เออ
ที่ไปทำผลงานทางวิชาการเนี่ยจะไปได้ดีรัฐถ่ายเอกสาร
เออ
ร่ำรวยกันไปหมดเลยแต่ว่า ครูได้มาแล้วเนี่ยก็ใกล้ๆแล้วฮะใกล้ๆเกษียณจะทำมาเสร็จแล้วก็จริงๆไม่ได้ใกล้ๆเกษียณหรอกใกล้ๆหมดแรงแล้วอ่ะ
ฮะ <laughs>
ได้มา คือหมดแรงหมดไฟแล้วเพราะว่าการทำแต่ละอย่างเนี่ยเป็นงานแต่ละอย่างเนี่ยเป็นงานวิชาการเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับเป็นเรื่องยากกว่าจะได้มาหลายคนนี่หลายปีนะอย่างคศ3เนี่ยก็ยากแล้วก็คศ4เนี่ยในจังหวัดเพชรบุรีก็มีไม่กี่คนนะ
ใช่ ยากกว่าอีก อืม
คศ5เนี่ยในประเทศไทยที่จะมีอยู่คนนะ นะคือยากขึ้นนะมากแล้วก็ได้น้อยแต่จริงๆเวลาเขาเขียนไว้เขาจะเขียนไว้สวยหรูมากเลยความเจริญก้าวหน้าเราจะเดินไปได้อย่างนั้น
ยากขึ้นเรื่อยๆนะ อืม
แต่เรื่องของความเจริญก้าวหน้าเรื่องของตำแหน่งหน้าที่อะไรจะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะฮะในเรื่องของครูเนี่ยหน้าที่สำคัญก็คือต้องดูแลนักเรียน
ครับ
วันนี้ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไกรบุญบันดาลเนี่ย
ครับ
นะได้ไปเป็นประธานในพิธี ของอาชีวศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีเมื่อบ่ายโมงเขามีการแจกรางวัลนะ
ครับ
เป็นเข็มเชิดชูเกียรตินะฮะ 100,000ครูดีให้ครู
อืม
นะฮะก็ได้เข็มก็มาหนึ่งอันนะฮะแล้วก็ประกาศมาหนึ่งใบสำหรับครูที่ได้รับรางวัล หลายคนก็ได้ใบประกาศมาคนละใบละใบนะเป็นการเชิดชูเกียรติเท่านั้นครูก็ภาคภูมิใจแล้ว นะก็ทำงานมาทั้งปีแล้วก็ถือว่ามีสิ่งตอบแทนนะครับทำงานมาทั้งชีวิตมีสิ่งตอบแทนที่เป็นเกียรติยศแต่ว่าทางที่เขาแจกรางวัลเขาก็ไม่มีสตางค์ให้นะ
ครับ เออ
ก็ให้แต่
เกียรติบัตร
รางวัล
เออ
นะแต่ท่านใจบุญบันดาลก็แสดงปาฐกถาวันนี้เรื่องครู
ครับ
นะครับ เรื่องครูกับการพัฒนาประเทศ
อืม
นะในเรื่องของการที่เราจะสอนคนไปสู่ประชาคมอาเซียน
อืม
นะซึ่งท่านก็พูดในสรุปในหลายเรื่องนะครับ
ครับ
ในเรื่องของครูในการพัฒนาคนนะที่จะสู่ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็เปรียบท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าจริงๆแล้วเมื่อสมัยสัก10 ปีกว่าๆที่แล้วเนี่ยเรานะฮะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราถือว่าเราเป็นรองแค่สิงคโปร์นะครับแต่ขณะนี้เนี่ยเราเป็นรองอีกหลายประเทศนะมาเลเซียเนี่ยเราก็ตามเขาไม่ทันแล้ว
ครับ เราปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวเราวิ่งตามทันอาจารย์อืม
ครับนะแต่อีกหลายประเทศก็กำลังจะแซงเรา นะปัญหาหลักๆของเราก็คือการพัฒนาคนนะแล้ว คนที่จะพัฒนาคนได้สำคัญที่สุดคือครู ซึ่ง นะเราก็ต้องมาทบทวนกันว่าไอ้สิ่งที่เราทำกันมานะฮะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการศึกษานะฮะการประเมินสถานศึกษาหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมันทำให้ ผลทางการศึกษานั้นมันดีขึ้นหรือเปล่า
ครับอืมใช่
นะฮะมันยังไปได้ไหมเราจะต้องปฏิรูปรอบสองอีกไหม
นั่นสิเพราะนี่นั่งคุยกับพี่สมชายอยู่เหมือนกันครับจริงๆแล้วเนี่ยในธรรมชาติของบ้านเราเนี่ย
นะ ครับ
กระบวนการหนึ่งที่ไม่ได้เติมไปให้เด็กรู้เดี๋ยวนี้เราเดินไปข้างหน้าจะเข้าอาเซียน
ครับ
จะเข้า AEC
อ่า
แต่ลืมไปดูว่าที่บ้านเรามีภูเขา กี่ลูกที่กำลังจะถูกระเบิด
อ่า ครับ
ทรัพยากรที่มันหายไปจะส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ดั้งเดิมของตัวเองยังไง
ครับ
การคิดเชิงสร้างสรรค์ของ
อืม
อ่า
สติปัญญาที่จะสร้างมูลค่าสร้างผลตอบแทนดีกว่าขุดของเก่าระเบิดของเก่าทำลายของเก่าขายอย่างเงี้ย มันไม่มีประเทศอื่นเขาขายไอเดียอย่างซอฟต์แวร์อย่าง
แล้วก็เรื่อง
iPad อย่างอะไรพวกนี้ขายปัญญาทั้งนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อืม
แต่ก็มาทรัพยากรบ้านเราแต่ที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพูดถึงท่านใจพูดถึงก็คือยุทธศาสตร์การศึกษาของจังหวัด
ครับ ครับ
ซึ่งเราขณะนี้เราทำมาตรฐานของการศึกษาเนี่ยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ
ครับ
นะอยู่เพชรบุรีก็ต้องเท่ากรุงเทพไปสอบก็ต้องไปสอบแข่งกับกรุงเทพ
อ่าฮะ
นะเป็นมาตรฐานสูงสุดเลยขณะเดียวกันเนี่ยมาตรฐานของจังหวัดนะยุทธศาสตร์ของจังหวัดเนี่ยทิศทางว่าไม่รู้จะไปแบบไหน
ครับ
นะทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งอาชีวศึกษา ทั้งการศึกษา นอกระบบตามอัธยาศัยนะทั้งมหาลัยเนี่ย
ครับ
เรามองไปเป้าเดียวกันคือจากส่วนกลาง
ครับ
จริงๆมันควรจะมียุทธศาสตร์จังหวัดว่าทิศทางในการพัฒนาของจังหวัดเราเนี่ยจะเป็นยังไงเรามีทรัพยากรอะไรถูกไหมแล้วเราจะวางระบบการศึกษาเป็นอย่างไรทำให้คนเนี่ยเรียนรู้นะมีงานทำ
ใช่ ครับ
นะขณะนี้ท่านพูด ให้ความสำคัญของการอาชีวศึกษามากนะ ว่าต่อไปเนี่ยคนต้องมีอาชีพ นะแล้วก็มีอาชีพหลายอาชีพในประเทศไทยขณะนี้ก็มีคนจากต่างชาติเริ่มเข้ามาแย่ง
นะ
อย่างกิจกรรม งานด้านโรงแรมนะฟิลิปปินส์ก็เข้ามาแข่งกับเรา
ครับ
แล้วเขาก็ได้เปรียบกับเราด้วยในเรื่องภาษาในเรื่องลักษณะนะในการพูดการจาอะไรทั้งหลายนะฮะความรู้ความสามารถนะฮะเขาก็มาแข่งกับเราถ้าเปิดเสรีเนี่ยเขาก็จะมาเยอะกว่านี้
ครับ ครับ
แล้วก็จะทำได้เต็มที่กว่านี้ซึ่งอันนี้ เรื่องของการแข่งขันเราก็จะมีปัญหาทีเดียวนะ
ใช่
เราจะวางยุทธศาสตร์ของจังหวัดเรายังไงเพราะจังหวัดเราเนี่ยก็เป็นจังหวัดเหมือนจะมีทรัพยากรเรื่องการท่องเที่ยวมากพอสมควรแล้วรายได้ส่วนหนึ่งนะฮะก็ได้จากการท่องเที่ยว
ครับ
นะเพราะการท่องเที่ยวนี่จะเสริมอีกหลายอาชีพนะฮะซึ่งมันมีอยู่ ในประเทศเรานะเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรก็ตาม
ครับ
นะเราไม่เคยทำยุทธศาสตร์จังหวัดในเรื่องการศึกษาเลยเวลาพอเราทำยุทธศาสตร์เราก็ไปทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้
อืม ใช่ ครับ
นะเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกันไป
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรอีกโอ้
นะพอเรื่องอะไรก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้ไปทำไง ก็เลยไม่รู้แล้วเขาก็ไม่เคยบอกว่ายุทธศาสตร์จังหวัดจะทิศทางมันจะมุ่งไปทางไหน
<laughs> เออ
นะแล้วคนที่ไปรองรับยุทธศาสตร์จังหวัดเนี่ยหน้าตามันควรจะเป็นยังไงถูกไหม
นั่นสิ
ครับมันก็
อย่างพี่จุนได้ไหมพี่สมชายอย่างผมได้ไหม อ้าว
มันเป็น
รู้ธรรมชาติของจังหวัดแต่ไม่รู้ธรรมชาติคนอื่น
ก็จะ ครับอันนี้ก็เป็น
<laughs>
เรื่องหนึ่งฮะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะฮะแต่มันผ่านไปแล้วเมื่อวันที่15
ฮะ ครับ
มกราคมเนี่ย มันมีดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งฮะชื่อ DA14 ไม่ทราบว่าไปบนเขาแดดแล้วเจอหรือเปล่า
วันเราไปกลางวันนะ
DA14 นะ
<laughs> ไม่เจอ
ฮะ
จะดูดาวมาดูอื่นอยู่
ซึ่ง
<laughs>
มันมีขนาดนะประมาณสัก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก45 เมตร นะ
ครับ
แล้วก็มันก็ลอยเฉียดโลกเราไป
เอาเหรอทำไมไม่ชนเลยอ่ะ
มันเฉียดโลกเราไปเลยด้วยระยะห่างประมาณสัก
อืม
28,000 กิโลเมตร
นั่นสิไม่รู้สึกอะไร
แต่ก็ถือว่าเฉียดมากนะครับ 28,000 กิโลเมตรเพราะว่าถ้าเข้ามาใกล้กว่านี้เนี่ย
ครับ
แรงดึงดูดของเราจะดึงดูดเข้ามาแล้วมันจะเป็นอุกกาบาตลูกขนาดใหญ่ๆเลยที่มันจะตกมาแล้วก็กระเทือนไปหลายส่วนเลย
แต่ว่ามันก็ดีนะมันจะทำให้คนเราสูญพันธุ์เป็นไดโนเสาร์
นะแต่ มันก็เฉียดไปนะฮะมันก็เฉียดไป
เออ
นะซึ่
เกือบ
ง ก็มันก็เคยเกิดขึ้นลักษณะเฉียดแบบนี้เมื่อสัก 7 ปีก่อนนะ
นั่นก็เกือบมัน
เออ
ก็เกือบเหมือนกัน
เหรอ
เออ
เกือบเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น
เกือบมันกำคำพยากรณ์
<laughs>
ไปเฉียดพยากรณ์ผิดไป 2,800 กิโลเมตร
20,000
นะแล้วเมื่อ7 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีชื่อโพลิกนะใหญ่กว่านี้อีก
อืม
ใหญ่กว่า DA14 ก็เฉียดโลกไปเหมือนกันแต่ว่าประมาณ 30,000 กิโลเมตรนะ
แต่อาจารย์พูดถึงดาวหางเลยผมนึกถึงดาวหางฮาเล่นะเมื่อก่อนเมื่อโอ้หลายสิบปีแล้วล่ะที่เราดูดาวหางฮาเล่จนเบื่อ
ครับ
มันมีดาวหางลูกหนึ่งที่ค้างฟ้าอยู่บนนั้นนะเป็นสิบสิบวัน แล้วเราก็รู้จักดาวหางตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาว่ามันคือฮัลเล่
แต่ตัวนี้จะไม่เห็นชัดเจนในลักษณะของดาวหางคือจะไม่มีก๊าซอยู่
เออ
แต่จะเป็นดาวเคราะห์น้อยก็คือหินก้อนโตๆฮะ
ครับ
หินก้อนเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ45 เมตร
เออ
แล้วก็จะเฉียดไปแล้วก็มีลูกหนึ่งนะในปีพออีก16 ปีข้างหน้าก็จะเฉียดอีก
ครับ
แต่ว่าเฉียดที่ประมาณสัก 30,000 กิโลเมตร
ก็ไกลออกไปอีก
แต่ใหญ่ใหญ่ฮะ
ไม่หวาดเสียวเท่าไหร่อืม
เชื่อโพลิส ก็อาจจะคุณปริญญาลองนับอายุดูว่ายังอยู่หรือเปล่า
น่าจะอยู่ทันนะถ้าไม่โดนอะไรซะก่อน
นะมันก็จะเฉียด
น่าเสียดาย
มันอยู่แล้วเปล่าไปดึงตายลองนับดูนะ
มันนานเกินไป
มันจะเฉียด
35 ปี
เออ
แต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าเรายังไม่เป็นอะไรไปซะก่อนเนี่ยมันคงมีสักลูกที่มาโดนโลกเพราะดาวเคราะห์น้อยเนี่ยลอยอยู่ในบรรยากาศนี่โอ้นับเป็นล้านๆเลย
นานเกิน
เอออาจารย์พูดถึงตรงนี้
นะครับเป็นล้านๆลูกเลย
มีข่าวไม่ใช่มีข่าวหลายคน
ครับ
ที่ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ว่าจะเป็นทั้ง คนในการในวงการศาสนาบางกลุ่มเนี่ยที่เขามีการเอาหินอุกกาบาต ไม่ว่าจะมาปลุกเสกมาทำเครื่องรางของขลังขายทั้งในระบบอินเทอร์เน็ตในโทรทัศน์ดาวเทียมอะไรต่างๆตรงนี้ถ้าตามที่อาจารย์พูดถึงถ้าดาว ตกเล็กๆน้อยๆถ้ามันเข้าสู่โลกมันควรจะเผาหมดไม่ใช่หรือ
จริงๆมันก็มีเศษที่เผาไม่หมดมีพบอยู่หลายที่แต่ว่าไม่เยอะ นะครับมีเหมือนกันมีเศษอยู่ในหลายประเทศก้อนหนึ่งอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าที่เข้ามาขายกันผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่
อืม ครับ <laughs> กำลังจะถามต่อ
แล้วก็ หินอุกกาบาตที่ลอยอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลแล้วมันตกมาในโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปหาวิธีเอามาไงมันก็คือเศษหินยาชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
เออ
มันก็เป็นหินก้อน
จะถามต่อสังเกตยังไง
ครับ ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะมีความวิเศษวิโสอะไรขนาดตัวมันเนี่ยเอาไม่รอดเลยมันจะเผาโดนเผาจนหมดเลย นะมันคงไม่จะเกิดประโยชน์อะไรหรอกครับ
<laughs> นี่มี
สิ่งที่เราจะคุ้มครองคนได้นะก็คือคุณงามความดีมีความเมตตากรุณาต่อคนอื่นทำประโยชน์ให้ชุมชนและสังคมนะจะมีของดียังไงนะวันหนึ่งก็แก่ตายหมดนะครับ
ครับ อืม
เขาบอกว่าอย่างนั้นเลย นะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังนะฮะอันนี้
อืม
เออ
ถือว่าจะได้คุณค่าได้ประโยชน์มากขึ้น
ครับ
นะในชีวิตเวลาตายไปนะคนก็จะได้นึกแค่นิดนึง ก็ไม่ต้องไประลึกถึงมากหรอก
<laughs> เออ
นะฮะได้สักนิดหนึ่งก็ยังดี อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์
น่ะ นั่นสินี่ยังปู่ครูผสมเนี่ยพูดไว้แล้วก็ให้
นะครับ
แง่คิดไว้ก่อนที่จะเผาท่านเนี่ยท่านบอกว่า
ครับ
ตายก็เผาก็จบ มันก็แค่นั้นที่เหลือไว้คือเรายังพูดถึงท่านปู่สมอยู่ตลอดเนาะ
ก็ยังอยากทำคุณงามความดีไว้ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมไว้ได้นี่ก็ถือว่า
ครับ
นะ
อืม
ที่มีความสำคัญ
แล้ววันนี้อาจารย์ไปไหนมามั่ง
เอาที่สุด ก็ทำพิธีอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีอย่างเดียวเลยไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ
อ๋อ